เดี๋ยวจะให้ชมประมวลภาพ โครงการปฏิบัติธรรมของคุณครูในช่วงที่ปิดเทอมที่ผ่านมาเนาะที่ World Peace เนี่ย มีกี่สายกี่สายนะเต็มหมดเลยนะตั้งแต่ World Peace หนึ่ง World Peace สอง World Peace สามแล้วก็สาย วี พี เนาะแต่ละโครงการก็อาศัยช่วงเวลาปิดเทอมเนี่ยได้จัดกิจกรรมปฏิบัติธรรมกันแล้วก็ของคุณครูก็เป็นอีกโครงการหนึ่งเนาะที่ได้ไปจัดช่วงปิดเทอมเดี๋ยวลองชมประมวลภาพนี้กันนะ สถานที่จะเกิดบุญเต็มที่นะก็คือ ต้องมีคนมาใช้นะ ท่านใดที่ได้ร่วมกันสร้าง World Peace นะโหบุญเกิดขึ้นมากๆโดยเฉพาะ มีคนใหม่ๆเนี่ยได้เข้ามาปฏิบัติธรรม แม้บางทีเนี่ยอาจจะยังไม่เคยมาวัดพระธรรมกายนะ แต่ได้ไปปฏิบัติธรรมที่ที่เราได้ร่วมกันสร้างไว้นะก็ได้เปิดใจไปหลายท่านเลย ตอนนี้ก็บุญต่อเนื่องนะบุญต่อเนื่องเลยให้เรานึกถึงบุญของเราเอาไว้เนาะ ทีนี้ในเรื่องนิทานเรื่องต้นมะเดื่อกับต้นมะม่วงเนี่ย ก็สามารถที่จะโยงเข้าหลักธรรมมงคลชีวิต หนึ่งในสามสิบแปดได้เนาะ วันนี้ก็จะมาทบทวนมงคลชีวิตข้อที่สิบเจ็ด นั่นคือการสงเคราะห์ญาติ ต้นไม้นะต้นไม้เนี่ยเหมือนญาติเลยคืออยู่หลายต้นเนาะ ท่านเปรียบเทียบอย่างนี้เนาะคือถ้าเกิดต้นไม้ต้นเดียวเนี่ย โตอยู่กลางลานกว้างๆ กลางทุ่งกว้างๆเลยไม่มีต้นไม้อื่น ล้อมรอบเลยเนี่ย เวลาที่มีพายุพัดเข้ามาเนี่ย พายุลมแรงๆเนี่ยโอกาสหักมีสูงไหมเอ่ย มีสูงนะ แต่ถ้าเกิดมีต้นไม้ ขึ้นลายล้อมเนี่ยต้นเล็กต้นน้อยต่างๆเนี่ย พอลมพายุพัดเข้ามาเนี่ย จะช่วยกันแบ่ง กระจายแรงลมเนี่ยให้เบาลง โอกาสรอดก็มีสูง ทีนี้ คำว่าญาติ ทุกคนเนี่ยมีญาติหมดแล้ว วันนี้จะมาทบทวนดูว่าเราเนี่ยมีญาติแบบไหน มาดู ความคำแปลก่อนเนาะญาตินี่แปลว่าคนคุ้นเคยคนใกล้ชิด หมายถึงบุคคลที่คุ้นเคยและวางใจกันได้ ญาติเนี่ย ก็แบ่งด้วยกันสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือญาติทาง โลก อันนี้มีทุกคน ถ้าไม่มีเนี่ยเราเกิดมาไม่ได้นะเพราะว่าก็ต้องมีการสืบทอดทางสายเลือดมาเนาะ ญาติทางโลกก็แบ่งด้วยกันคือญาติโดยสายโลหิตและญาติโดยความใกล้ชิดคุ้นเคยเช่นเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นญาติได้เหมือนกันนะ แบบที่สองก็คือญาติทางธรรม เช่นเป็นญาติเพราะบวชให้เป็นภิกษุภิกษุเนาะ เป็นญาติเพราะบวชให้เป็นสามเณร เป็นญาติเพราะให้นิสัยนะ ก็เป็นพิธีกรรมของสงฆ์นะ ที่อุปัชฌาย์จะให้แก่ศิษย์ และก็เป็นญาติเพราะสอนธรรมะให้ อ่า นี่หมายความว่า เราก็เป็นญาติกันนะเนี่ย <laughs> นะ ใช่ไหมเอ่ย เป็นญาติทางธรรมเนาะ อืม ทีนี้ ญาติเนี่ยเต็มไปหมดเลย เราจะมีวิธีในการหาญาติแท้ๆได้อย่างไร จริงๆมีข้อความเยอะในในหัวข้อตรงนี้นะ แต่ให้ดูจากภาพ คือเวลาหลวงพี่ไปสอนเด็กเนี่ยจะใช้ภาพสื่อ สื่อแล้วให้เด็กคิดเนี่ย เราจะมีวิธีหาญาติแท้ๆได้อย่างไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก คือ ในวันที่เราลำบาก เขาไม่ทิ้งเรา นี่สำคัญนะ วันที่เราอยู่ดีมีสุขเนี่ย เขาก็อยู่เป็นปกตินี่แหละ แต่วันใดวันหนึ่งเราเกิดเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดเจอวิกฤตทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ย แล้ว เขาไม่ทิ้งเรา เข้ามายื่นมือเพื่อช่วยเหลือ ตรงนี้แหละคือ ญาติแท้ๆ แต่โอ้พอถึงเวลาแบบนี้เสร็จแล้วหายไปเลยเนี่ย เป็นญาติเพียงแต่ในนามเนาะ ยังไม่ใช่ญาติแท้ๆเนาะ ทีนี้มาดูลักษณะญาติที่ควรสงเคราะห์ เรามีญาติ บางทีเนี่ยญาติเดือดร้อนนะ เราจะมีเกณฑ์ยังไงว่า เออ คนเนี้ย น่าจะช่วยเหลือ คนเนี้ยเอาไว้ก่อน ก็มีเกณฑ์อยู่นะ ก็คือข้อที่หนึ่ง เป็นคนที่พยายามช่วยเหลือตนเองก่อนแล้วอย่างเต็มที่ ถ้าเกิดลำบากขึ้นมาเนี่ย ยังไม่ทันแก้ไขอะไรด้วยตัวเองเลย มาขอความช่วยเหลือแล้วเนี่ย ก็เอาไว้ก่อนละกัน ให้เขาได้ลอง พิสูจน์ฝีมือก่อนซิว่าทำได้เท่าไหน ข้อที่สอง รู้จักทำตัวให้น่าช่วย มีความประพฤติดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข มีสัมมาคารวะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีน้ำใจอบอ้อมอารี นะ คนแบบนี้น่าช่วยนะ ไม่ใช่ช่วยเสร็จเนี่ย ก็เอาเงินที่เราให้ไปเนี่ย เอาไปกินเหล้าต่อ <laughs> เอาไปเล่นการพนัน อย่างนี้ไม่น่าช่วยนะ ยังไม่น่าช่วยหรือว่าโอ้ คำพูดวาจากิริยามารยาทเนี่ย อืม ไม่มีเลยนะ สัมมาคารวะไม่มีเลย อันนี้ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่ก็เป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่าจะช่วยญาติคนไหนนะ